ข่าวด่วนทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ ครูหมอนอิงถึงกับได้ออกมาโพสต์เดือดแบบนี้นะครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านครูหมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์แบบศูนย์มากเลยนะครับ โดยเขียนข้อความกับทุกคนเอาไว้เนี่ยบอกว่าเพจปลอมกันหลายหลายศูนย์นะครับ นี่คือข้อความที่ครูหมอนอิงได้มีการโพสต์เอาไว้ล่าสุดเลยครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเพจปลอมเนี่ยโอ้โหที่สร้างมาเป็น account ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมากๆครับทุกคนไม่ใช่แค่ในแพลตฟอร์มเดียวนะครับหลายแพลตฟอร์มมากๆไม่ว่าจะเป็นในตอตอเองครับทุกคนที่ใช้ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยในการลงคลิปวิดีโอต่างๆนี่แหละไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนไปคนถึง follow อุ๋งอิ๋งไม่ถึง ห้าแสน คนสักทีเพราะว่ามันมีของปลอมเนี่ยออกมาเรื่อยๆครับทุกคนอย่างอย่างเพจเหมือนกันที่เมื่อคืนนี้ทางด้านพ่อเอกก็ได้ออกมาแจ้งเตือนแล้วนะบอกว่าอันนี้คือเพจปลอมนะคือมีการแบบเปลี่ยนรูปประจำตัวให้เหมือนเลยมีการเปลี่ยนหน้าปกให้เหมือนเลยครับทุกคนและผู้ติดตามเนี่ยหลักแสนและลงรูปแต่ละครั้งนะครับคนไปกดไลค์เนี่ย ห้าพัน กว่าคนถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนาะหลายคนก็คงจะ มีความรู้สึกเหมือนอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็คือเฮ้อ เฮ้ออีกแล้วเหรออะไรเงี้ยครับทุกคนเราจะมีความรู้สึกเหมือนกันเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยคืออุ้มอิ่มนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานมากๆแต่ว่ากำจัดไม่หมดสักทีเพราะอะไรเรา เพ่งเล็งไปที่ ต้นเหตุนั่นก็คือคนที่สร้างแพลตฟอร์มนี้มากกว่าครับทุกคนพี่มาร์คกาลเบิร์ตเนี่ยมี่มองว่าเขาทำแพลตฟอร์มขึ้นมาให้คนสมัครง่ายจนเกินไปนะครับคืออย่าง account นึงเนี่ยอย่างอิมเนี่ยสามารถสร้างเพจได้หลายเพจมากจริงๆเราอยากให้จำกัดเนาะทุกคนแบบ Facebook หนึ่งจำกัดมาเพจหนึ่งอะไรเงี้ยอยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นมากกว่าครับทุกคนและตอนนี้คือน้องคือโดนแบบว่าเอาไปแอบอ้างคือเยอะมากๆและที่สำคัญคือมีคนปลอมแล้วก็ไปหลอกเงิน เอฟ ซี แบบนี้ก็มีเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอุ้มก็งงเหมือนกันกับทุกคนนั่นแหละที่ เวลาที่เราเข้าไปดูแล้วเนี่ยมีคนไปกดไลค์เพจปลอมเนี่ยเยอะมากๆบางบางลงรูปบางทีแบบ ห้าพัน คนกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนอย่างที่บอกว่าคนไม่รู้ก็ไม่ผิดแต่ว่าอยากให้ดูดีๆก่อนนะครับอยากให้มีสตินะครับทุกคนในการชมเพจเพราะว่าหนึ่งเลยเหมือนเราเป็นเป็นการไปสนับสนุนคน คนแอบอ้างน้องอ่ะก็เลยแบบว่ามันมันไม่ได้มีผลดีกับน้องนะครับก็อยากให้อ่า เอฟ ซี แฟนคลับนะครับระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันอุ้มเชื่อว่าคือคนที่ดู แอป YouTube เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เชื่อว่ามีศักยภาพทุกคนนะครับในการเสพ เสพของของจริงของปลอมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ไม่ได้เล่น YouTube เนี่ยก็เยอะนะเล่นเฉพาะแพลตฟอร์มเดียวคือ Face อย่างเงี้ย แล้วก็พอเขาเห็นรูปเขาจะไปกดไลค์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 ไว้ก่อน เพราะว่าชื่นชมในในตัวอุ๋งอิ๋งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนมันเป็นการที่แบบว่าไม่ได้สนับสนุนน้องโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนดูดีๆเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้าไปแจ้งเตือนบอกกล่าวนะครับทุกคนในในในเพจต่างๆมิมเห็นอยู่ เอฟ ซี แฟนคลับบางคนก็เข้าไปบอกว่าอันนี้ปลอมนะปลอมนะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอบคุณจริงๆที่เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็เป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับแล้วก็โอ้โหมันคือศูนย์ทุกคนถ้าได้ฟังข่าวนี้แล้วทุกคนน่าจะศูนย์แบบอุ้มอิ่มนะเห็นครูหมอนอิงศูนย์เนี่ยเราก็ศูนย์เหมือนกันน่ะทุกคนอืม เพราะว่าหนึ่งเลยพอเราไปเห็นของปลอมปุ๊บนะครับเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องสร้างขึ้นมาด้วยจริงๆแล้วเหมือนกับกับหาผลประโยชน์นั่นแหละนะครับทุกคนบางทีแบบอ่าพอมีผู้ติดตามเยอะแล้วก็เอาไปโพสต์เว็บพานันอะไรเงี้ยเอาไปโพสต์แบบว่า รับงานอย่างอื่นอะไรครับทุกคนนะไม่น่ารักเลยไม่น่ารักแล้วก็ตอนนี้ไม่ใช่ว่าองค์กรเขานิ่งดูดายนะครับองค์กรเขาไปแจ้งความเป็นสิบ สิบเคสแล้วตอนนี้แต่ว่าสิ่งที่ที่ต้นเหตุมันอยู่ที่คนสร้างแพลตฟอร์มมาที่ทำให้คนเนี่ยปลอมง่ายจนเกินไปนะครับอย่างอย่างบางทีแบบเราสมัครเฟซเดียวอย่างเงี้ยเราไปตั้งเพจอะได้ประมาณถึงร้อยเพจอย่างเงี้ยครับทุกคนมันก็ปราบไม่หมดสักทีเนาะ เนาะหมดไม่หมดสักทีจริงๆนะเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนอ่าตอนนี้ทางด้านความเคลื่อนไหวของ องค์กรเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าคนที่ทำเนี่ยอยู่ที่กัมพูชาเป็นประเทศ กัมพูชาเลยอันนี้เราไม่ได้อยากจะไปบูลลี่หรือว่าอะไรคือเรามองว่า หยุดเถอะเนาะอะไรเงี้ยหยุดเถอะนะครับสงสารคนที่เขาเป็นเป็นเจ้าของเพจอย่างน้องอิงอย่างเงี้ยบางทีเอาเอาเพจนี้แหละไปโพสต์ให้น้องเสียหายบางทีโพสต์ให้น้องป่วยบางทีโพสต์ให้อ่าเอารูปของคุณยายคนอื่นอย่างเงี้ยมาแอบอ้างว่าเป็นคุณยายของน้องอุ๋งอิงอย่างเงี้ยครับทุกคนนะ อืมเป็นเราเราก็นะครับ เป็นเราเราก็นะ นั่นแหละครับทุกคนเป็นเราเราก็แบบเสียใจอ่ะถ้าเราเป็นอุ๋งอิงเราก็เสียใจนะว่าทำไมต้องปลอมหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เราไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมพ่อเอกนะครับถึงได้ออกมาโพสต์แจ้งเตือน เอฟ ซี แฟนคลับอยู่บ่อยๆนะทุกคนเพราะแบบนี้แหละนะครับเพราะเพราะว่ามีคนเอาไปแบบอ่าโพสต์ในเรื่องราวของคนอื่น อย่างบางทีไปโพสต์แบบ ดาราของคนอื่นอะไรเงี้ยเอาไปเม้นของคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วเป็นหน้าอุ๋งอิงอย่างเงี้ยครับทุกคนนะมันก็ไม่ปลอดภัยนะครับก็ตอนนี้องค์กรเขาก็ได้มีการจัดการแล้วนะครับทุกคนก็มีการไปแจ้งความไปให้ตำรวจไซเบอร์อะไรดูแล้วแล้วก็ตำรวจก็มีข้อมูลมาแล้วเนาะบอกว่าเป็นคนอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนก็ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดีกว่าเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าถ้าเราทราบว่าไม่ใช่เพจจริงอย่างเงี้ยเราอย่าไปกดไลค์เลยเราอย่าไปให้ ความสนับสนุนแล้วก็อย่าคือบางทีเนี่ยแบบคนไม่รู้เนาะ เขาไปคอมเมนต์อย่างเงี้ยต้องขอบคุณจริงๆนะคนที่เข้าไปแบบว่าอันนี้เพจปลอมเพจปลอมนะคือคือเนี่ยเราขอบคุณจริงๆแล้วก็สิ่งที่เราทำได้ก็คือไปกดรายงานให้เพจปลิวแต่ว่าอีตัวหลักๆเนี่ยแสนกว่าผู้ติดตามเนี่ยไม่ปลิวสักทีนะก็ยังโพสต์ลอยหน้าลอยตาอยู่ก็ยังเห็นอยู่นะครับนะตอนนี้ก็มีการแบบว่าโพสต์คนก็ไปกดไลค์เยอะนะครับทุกคนเราก็แบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วก็ศูนย์นะเป็นครูหมอนอิงเนี่ยแล้วก็ศูนย์นะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้คือเพจจริงของน้องเนี่ยใช้แค่อันเดียวนะอุ๋งอิ๋งเพจจริงเพจเดียวนะครับอุ๋งอิ๋งเพจบ้านแพงเพจจริงเพจเดียวอืม นะครับก็เป็นรูปที่น้องใส่ชุดสีม่วงนะครับมีอยู่เพจเดียวเด้อพี่น้องพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งนะแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับทุกคนเมื่อเจอของปลอมแล้วเนี่ย คือจริงๆไปช่วยกันกดรายงานนะครับแล้วก็เราไปนัดแนะกันว่าให้กดรายงานเป็นอะไรมันจะได้แบบพร้อมกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวในด้อมอุ้มอิ่มเนาะเดี๋ยวอุ้มก็จะบอกกล่าวแจ้งเตือนแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะว่าเดี๋ยวเราจะไปรายงานตรงนี้ตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวจะอัดคลิปให้นะครับให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปช่วยกันเพราะว่าจะได้ทำให้เพจเพจนี้นะครับปลิวสักทีหนึ่ง นะครับจะได้มีการแบบปลิวสักทีหนึ่งเดี๋ยวอุ้มอิ่มเนาะจะจะทำเป็นตัวอย่างแล้วกันแล้วก็อัดเป็นหน้าจอ นะครับให้กับ ทุกคนนะครับได้ดูกัน แล้วก็ไปช่วยกันรายงานนะครับทุกคนเราจะได้แบบสนับสนุนจะได้มีแค่เพจจริงเพจเดียวของน้องอะ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเพจจริงของอุ๋งอิ๋งอ่ะคือ มีคนติดตามมากกว่าอ่าเพจปลอมของของอุ๋งอิ๋งนะมีคนติดตามมากกว่าเพจจริงทุกคนคิดดูเอาแค่นั้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้สนับสนุนน้องนะครับ นะเพราะว่าตอนนี้คือการโพสต์รูปมีรายได้แล้วก็อยากให้เขาได้รายได้แล้วก็เขาจะเอาไปโพสต์เว็บพนันอะไรเงี้ยไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นหูเป็นตาให้กับน้องด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ครูหมอนอิงด้วยนะครับ